เรากลับมาด้วยเหตุการณ์วันนี้ขอไปดูเหตุการณ์ระนองก่อนแล้วกันนะครับคือจริงๆตำรวจเขาจับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่งเปิดเผยแต่ที่มันชวนให้ตะลึงก็คือว่าการฆ่าครั้งนี้เดิมทีไปเจอศพลอยน้ำแล้วตำรวจสาวไปว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางแล้วหิ้วศพมาโยนทิ้งน้ำดูจุดเกิดเหตุก่อนตอนที่ไปเจอศพลอยน้ำคนตายเนี่ยคุณผู้ชมฮะชื่อว่าคุณจิรเดชคุณจิรเดชหรือว่าคุณเบิ้มเป็นศพลอยอยู่ในน้ำเนี่ยนะฮะในพื้นที่ของสภ.กระบุรีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โดยตอนนั้นเองเนี่ยคุณผู้ชมครับไปเจอศพอยู่ที่ปากคลองลัดริมแม่น้ำกระบุรีหมู่ 4 ตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองตอนไปเจอศพเนี่ยตำรวจเขาก็ไปดูว่าศพเองเนี่ยมันมีลักษณะก็คือมันมีรอยฟันขณะเดียวกันถูกพันธนาการด้วยนะครับก็คือมัดมือมัดเท้าตำรวจก็เลยเชื่อว่าทั้งหมดนี้น่าจะโดนอุ้มมาแล้วโยนทิ้งน้ำสยดสยองไปกว่านั้นก็คือเห็นบอกท้องโดนคว้านเนี่ยนะฮะแล้วไส้ทะลักออกมาด้วยคุณผู้ชมฮะคดีนี้ก็ต้องชื่นชมว่าตำรวจเก่งมากขอตัดภาพไปเป็นภาพตอนที่ตำรวจนะฮะเขาไปจับกลุ่มแก๊งนี้สักนิดหนึ่งมันจะมีภาพคนก่อเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปล็อกตัวได้แล้วมันกลายเป็นขบวนการฆ่าอำพราง ภาพที่ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายกลายเป็นว่าคนร้ายทั้งหมดคุณผู้ชมดูผังนะฮะผมขึ้นผังให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วคุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร ผังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับก็คือคุณจิรเดชก่อนจะหายตัวไปคุณจิรเดชมั่นหมายกับผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมดูนะฮะเงาดำก็คือมัลลิกาแล้วปรากฏน้องมัลลิกาเนี่ยน่าจะหนีกลับมาอยู่กับพ่อพ่อเนี่ยก็คือในจอเห็นใช่ไหมฮะแล้วคนอื่นคุณผู้ชมยังไม่ต้องไปสนใจนะฮะเห็นบอกว่านายจิรเดชเนี่ยก็เลยมาตามเมียที่บ้านของนายจอจังหวะที่มาตามเมียที่บ้านของนายจอเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับบุคคลคนหนึ่งในรูปซึ่งชื่อว่าปริญญา โดยตอนที่กินเหล้าเนี่ยปริญญาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นคนที่ลงมือเอาขวานฟันเพราะปริญญาอ้างว่าที่ต้องฆ่าในเบิ้มเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะไล่ให้ในเบิ้มกลับบ้านแต่ในเบิ้มไม่กลับแล้วก็บอกว่าตรงสวนยางตรงนี้นายผมไม่ชอบให้พี่เบิ้มมานั่งกินเหล้า พอในเบิ้มไม่ยอมกลับบ้านปริญญาก็เลยเอาขวานฟัน รวมถึงเมื่อวันนี้ตลอดทั้งวันมีข้อมูลอีกมุมหนึ่งบอกมันเป็นเรื่องรักสามเศร้าสี่เศร้าแต่อันนี้ญาติคนตายเขาปฏิเสธแล้วผมก็เลยต้องแก้ข่าวให้ก่อนแต่ถ้ายึดจากคำให้การของนายปริญญาเขาอ้างว่าไล่ให้ไอ้เบิ้มกลับแต่ไอ้เบิ้มไม่กลับเขาก็เลยเอาขวานฟันพอฟันเสร็จคุณผู้ชมครับทำยังไงล่ะฮะคราวนี้ในจอซึ่งก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยในจอก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกฮะหลังจากนั้นในจอเนี่ยก็เลยไปเรียกลูกมาก็คือฉัตรชัยแล้วก็แรงงานอีกคนหนึ่งก็คืออ่าวนิวที่คุณผู้ชมเห็น2คนข้างล่าง ทั้งหมดก็อยู่กับศพแล้วบอกว่านายปริญญามันก็เลยขู่เลยขู่ให้ฉัตรชัยกับทางด้านอ่าวนิวใช่ไหมบอกว่าอ่าวพิวขนศพไปทิ้งเดี๋ยวนี้ คุณผู้ชมฮะสุดท้ายก็เลยต้องหามหัวหามท้ายศพไปโยนทิ้งน้ำมันก็เลยกลายไปว่าทั้งครอบครัวของนายจอและนายปริญญาโดนจับทั้งหมดถือว่าร่วมกันฆ่าและอำพรางศพนี่คือภาพตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยจะเห็นว่าแรงงานพม่าคืออ่าวผิวกับฉัตรชัยเป็นคนหามศพนะฮะของทางด้านจีรเดชเอาไปทิ้งคลองโดยวันนี้หัวโจกที่สุดในคดีนี้นั่นก็คือนายปริญญา เป็นคนเอาขวานฟันเพราะบอกว่าเมาเหล้าแล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์สลดใจทั้งหมดตำรวจเนี่ยเขาหิ้วแก๊งพ่อลูกและนายจ้างคือปริญญาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยตอนที่เอาขวานฟันเสร็จแล้วหิ้วศพไปทิ้งเห็นบอกว่าห่างไปประมาณสัก200 เมตร
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคดีนี้อยู่ตรงไหนไหมฮะ อยู่ตรงที่น้องมัลลิกา คืออย่างนี้ผมก็ต้องเล่าสองมุมนั่นแหละถึงแม้ว่าครอบครัวคนตายจะบอกมาไม่ใช่เรื่องรักสี่เศร้าแต่ก่อนหน้านี้ดันมีข่าวบอกว่ามัลลิกาเนี่ยคุณผู้ชมฮะหนีกลับมาอยู่กับพ่อ ก็คือในจอที่บ้านแล้วบังเอิญว่าปริญญาก็ชอบน้องมัลลิกาด้วยมันก็เลยอาจจะเป็นปมหึงหรือเปล่าว่าพอในจิรเดชตามน้องมัลลิกามาปริญญาเมาก็เลยฆ่าทิ้งเพราะชอบผู้หญิงคนเดียวกันนั่นคืออีกปมหนึ่งที่ตำรวจเขามีการสอบถามผู้ต้องหาคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่ทำแผนเสร็จสรรพเรียบร้อยกลับมาตรงนี้ฮะนักข่าวของเราเองเนี่ยได้มีการเดินทางไปติดตามคดีนี้ที่โรงพักใช่ไหม
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะทางผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับนายอ่าวพิวคนที่โดนนายปริญญาบังคับว่าเองต้องหิ้วศพไปทิ้งน้ำเพราะวันนี้ตำรวจเองเนี่ยที่สภ.บางแก้วจังหวัดระนองเขาจับมาครบแก๊งแล้วนะฮะ พ่อลูกลูกจ้างแล้วก็นายปริญญาเนี่ยนะฮะเป็นหัวหน้างานโดยวันนี้ทางตำรวจนำตัวนายปริญญาและอ่าวพิวมาสอบปากคำปริญญายอมรับอย่างที่เล่าให้ฟังว่าสั่งลูกน้องและคนในบ้านให้หิ้วศพไปอำพรางก็คือทิ้งน้ำ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ทางผู้สื่อข่าวยังได้เอาไมค์ไปสอบถามอ่าวพิวด้วยเพราะตำรวจเนี่ยคุมตัวออกมาจากห้องขังเราก็เลยถามบอกอ่าวพิวได้ร่วมเอาขวานเนี่ยไปฟันเขาหรือเปล่าอ่าวพิวบอกไม่ได้ฆ่าผมแค่ยกศพไปทิ้งมีเสียงสั้นๆที่อ่าวพิวตอบเรื่องนี้ครับ
เราได้ทำอะไร เราเป็นคนยกศพหรือยกอะไร
ของยอครับ
เป็นคนยกศพใช่ไหม
ครับผม
เราได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าเขาไหม
ไม่เลยครับ
ไม่มีนะ
ครับนี่คือเสียงสั้นๆเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีเสียงของปริญญาด้วยถูกไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวให้ฟังเสียงปริญญาตอนที่ตำรวจเขาคุมตัวไปทำแผนก่อนนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ตำรวจเขาล็อกตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ปริญญาเองเนี่ยซึ่งเป็นหัวโจกเลยเอาขวานฟันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าปริญญาเองคุณผู้ชมฮะเขาก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันโดยเขาอ้างว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากเขาเอาขวานฟันเสร็จแล้วก็สั่งคนในบ้านให้หิ้วศพไปทิ้งเนี่ยนะฮะลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูหน่อยฮะ
เขาว่าพี่
เนี่ยชื่อชัดชัยครับ
กลับบ้านนะครับเพราะว่าเนี่ยมันดึกแล้ว
ชื่อในบัตรเนี่ยชื่อชูวิทย์
นายหัวไม่ชอบไม่ให้คนนอกมามั่ว
ครับ
เดี๋ยวถ้านายหัวโทรมาว่าผมอ่ะผมเดือดร้อน
ครับ
แกก็ว่ากูคนนอกตรงไหนวะแบบนั้นนะครับ
อืม
อารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาจับแกจิตโทสะขึ้นมาจะโทรหาใครไม่รู้
โรงเรียนบ้าน โรงเรียนบ้านก่อน
แล้วเราโกรธ
แล้วก็โมโหก็ตีเลย
อ๋อตีด้วยเลย
หลายครั้งแล้วครับผมบอกหลายครั้งแล้วไม่ยอมฟัง
ครับ
มาวันนี้ก็ไม่ฟัง
คุณผู้ชมครับนี่คือในปริญญากำลังจะบอกกับเราบอกว่าไล่ให้คนตายกลับบ้านแต่นายจิรเดชไม่กลับอุตส่าห์บอกแล้วว่าพี่ต้องกลับนะเพราะว่าในหัวผมไม่ชอบให้มานั่งกินเหล้าผมก็เลยเอาขวานฟันคุณผู้ชมครับมันมีเสียงอีกเสียงหนึ่งอันนี้แหละน่าสนใจก็คือฉัตรชัยฉัตรชัยก็คือในขบวนการที่ร่วมกันหิ้วศพทิ้งเนี่ยนะฮะเป็นลูกของนายจอฉัตรชัยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องราวมันมาจากเรื่องรักสามสี่เศร้าเนี่ยแหละ
อืม
อันนี้คือฉัตรชัยเป็นคนพูดนะ
ใช่ค่ะ
ถามฉัตรชัยบอกมันรักสี่เศร้าได้ยังไง คือฉัตรชัยเนี่ยคุณผู้ชมดูตามผังเลยนะฮะฉัตรชัยเนี่ยเป็นน้องของมัลลิกา
อืม
ซึ่งมัลลิกาเนี่ยไปอยู่กินกับนายจิรเดชแล้วน้องมัลลิกาหนีกลับบ้านฉัตรชัยบอกว่ามัลลิกาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ชอบคุณจิรเดช
อืม
แล้วมัลลิกาเนี่ยแอบไปมีอีกคนนึง
อืม
แล้วก็บอกว่านายปริญญาเนี่ยเจ้านายเนี่ยนะฮะหัวหน้างานก็ชอบมัลลิกาเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นพอนายจิรเดชกลับมาตามหาน้องมัลลิกาปริญญาก็น่าจะหึงในวันที่กินเหล้าก็เลยเอาขวานฟันเลย อันนี้คือฉัตรชัยนะฮะคนหิ้วศพเป็นคนแฉลองฟังดูหน่อยฮะ
มันทำออกไว้แล้วมึงแบกไปเดี๋ยวมึงอย่าบอกใครแบบนั้นบอกไว้นั้น
ขู่ไว้ว่าจะ
ก็เลยผมก็ต้องแบกไปแล้ว
อ๋อขู่ไว้เหรอ
ตัว
ปิงเองขู่มัน ขู่ว่า
กูก็แบกไปเดี๋ยวกูช่วยเองมีอะไรกูช่วยเอง
อ่าใช่ได้
แบบนั้นเลยครับ ก็เลยผมกลัวก็เลยต้องแบกไปครับ
อ๋อแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ช่วยแบกผมไอ้นี่มาส่งผมครับ
เหรอ
มาส่งกลับบ้านด้วยผมไม่กล้าเข้ามา
แล้วพ่อ จอ
ลงมาเนี่ย
ยก
ครับ
ยกแล้วแกอยู่นี่
พี่เนี่ยทุบแล้วพ่อเนี่ย
คุณผู้ชมครับเขาจะพูดไม่ค่อยชัดใช่ไหมเพราะว่าดูเหมือนกับเป็นพวกอะไรนะ
อาค่ะ เป็นเมียนมาค่ะ
เมียนมานะฮะแล้วคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์นะฮะก่อนที่จะเจอศพทางด้านของคุณจิรเดชประเด็นคือจิรเดชเข้าพิธีมั่นกับน้องมัลลิกาแล้วน้องหนีหลังจากมั่นเสร็จนะฮะกลับมาหาพ่อก็คือในจอแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นก็คือประเด็นเลยก็ถูกฆ่าวันที่23แล้วหลังจากนั้น24เนี่ยค่อยมาพบศพถูกไหมแล้ว30 เมษายนตำรวจก็รวบยกแก๊งเลยคุณผู้ชมฮะพ่อลูกหัวหน้าคนงานและก็ลูกน้องคนงาน4ชีวิต ล่าสุดหัวโจกที่สุดครับนั่นก็คือทางด้านพี่ปริญญาวันนี้ตอนที่ตำรวจเขาเอาตัวปริญญานะฮะมาสอบปากคำปรากฏว่าภาพวันนี้เราพยายามจะสอบถาม
ค่ะ
ปริญญาวันนี้เงียบและไม่ยอมคุยอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญพยายามเหมือนกับจะหนีนักข่าวด้วยไม่อยากตอบคำถามใดๆมีตอนที่นักข่าวเอาไมค์นะฮะสอบถามปริญญาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยฮะ
พี่ครับเราทำไปทำไมอ่ะพี่เรามีปัญหาเรื่องผู้หญิงหรือเรื่องอะไรครับพี่ตอบหน่อยได้ไหมพี่ จะขอโทษคนตายไหมครับพี่ รอก่อนหน่อยนะครับ
ครับไม่ตอบ เพราะวันนี้ข้อมูลทั้งหมดก็จะมาจากที่ตำรวจเขาเค้นสอบทีละคนนะครับเพราะมันจะมีภาพวันนี้ที่เขาเอาทั้งหมดเลยคุณผู้ชมฮะเข้าห้องสอบทั้ง4คนแล้วก็มีการเก็บหลักฐานก็คือ
ค่ะ
DNA ถ่ายรูปทั้ง4คนก็คือนายปริญญาหัวหน้างานแล้วก็แก๊งพ่อลูกแล้วก็คนงานอีก3ชีวิตเนี่ยนะครับเพื่อเก็บประวัติอาชญากรเพราะว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาขณะเดียวกันวันนี้มุมหนึ่งเนี่ยมันจะมีภาพสำคัญก็คือเห็นบอกว่าตอนที่เขาเอาปริญญาเนี่ยเข้าไปในคุกขอดูภาพเต็มๆหน่อยนะฮะภาพถัดมาครับ เขาเอาปริญญาเข้าห้องขังคุณผู้ชมครับในช็อตเนี้ยนักข่าวก็พยายามจะสอบถามปริญญาอีกครั้งแต่เขาก็ไม่ตอบแต่มันมีช่วงสำคัญคือปริญญาเจอกับญาติคนตาย
ค่ะ
แล้วทำไมเมย์ก้มกราบใช่ไหม
ใช่ค่ะคือทางญาติของผู้ตายเนี่ยเขาก็ไปขอดูหน้าของผู้ต้องหาแล้วก็บอกว่าอยากจะถ้ามีอะไรอยากจะขอขมาให้ขอขมาตรงนี้เลยเพราะว่าคงไม่มีโอกาสได้ไปขอขมากับศพของคนตายหรอกแล้วก็เลยถามด้วยว่าทำไมถึงต้องก่อเหตุอย่างโหดร้ายขนาดนี้
คือก่อนที่จะเอาญาติของคนตายมาเนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วพวกญาติคนตายอยากดูหน้าเองเลยเพราะญาติคนตายเขาสงสัยมากเนี่ยนะว่าทำไมปริญญาต้องฆ่าแล้วเอาศพไปโยนน้ำสุดท้ายตำรวจอนุญาตญาติญาติเนี่ยก็เลยมาออกันอยู่ที่หน้าห้องขังถูกไหมฮะแล้วพอญาติญาติมาถึงแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยมีแววตาซึ่งจะค่อนข้างเครียดแล้วก็ก้มหน้าก้มตาขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีเสียงของปริญญาตอนที่คุยกับญาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ของญาติคนตายแล้วก็ก้มกราบเดี๋ยวลองดูนาทีก้มกราบก่อนก็ได้นะฮะเขาก้มกราบในห้องขังเป็นเหมือนกับกราบพื้นถูกไหมเมย์นี่ดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่นะคะ ถ้ามันอึดอัดใจคิดว่า ไม่อยากทำหนูว่าไม่ต้องทำก็ได้ หนูก็ตั้งใจทำงาน อยากกลับมาดูแลพ่อเหมือนกัน แต่หนูไม่มีโอกาสแล้วเหมือนกัน
ครับ
ชมครับนี่คือตอนบรรดาลูกๆของคุณจิรเดชใช่ไหมเขาเดินมาพูดคุยกับทางด้านของตัวนายปริญญาเพราะตอนแรกที่ได้ยินเสียงเลยเนี่ยเขาบอกอยากจะพูดอะไรก็พูดถูกไหมฮะถ้าไม่เต็มใจจะขอขมาเขาก็ไม่ว่าสุดท้ายเองเนี่ยทางด้านของนายปริญญายอมก้มกราบแต่มันจะมีช่วงสนทนาด้วยกันอันนี้น่าสนใจเพราะตอนที่เขาปล่อยให้ปริญญาได้สนทนากับญาติของคุณจิรเดชมันจะมีช่วงการคุยโต้ตอบผ่านลูกกรงถูกไหมฮะเขาคุยหลักๆว่ายังไงบ้างครับเมย์ตอนคุยผ่านลูกกรง
คือเหมือน ญาติทางด้านคนตายเขาก็สงสัยว่าแล้วทำไมต้องทำอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้ถึงไปคว้านท้องผ่าอวัยวะเพศเหมือนควักไส้ออกเนี่ยทำไมต้องโหดร้ายขนาดนั้นแล้วทำไปทำไมคือคนตายเนี่ยเขาก็มีลูกมีเมียมีญาตินะทำไมคุณทำแบบนี้ปริญญาก็เลยอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนเกิดเหตุค่ะ
พี่คำขอโทษอ่ะกับชีวิตคนอ่ะพี่คิดว่ามันตอบแทนได้กันไหมคะ
เออ
พี่ฆ่าแบบเลือดเย็นมากเลยอ่ะพี่ปาดคอตัดคอเลย
ถ้ามันกลับกันน่ะ คนในครอบครัวพี่โดนอย่างเงี้ย พี่จะรู้สึกยังไง
ใช่
พี่ลองมองย้อนหน่อยสิ ย้อนมองตัวเองมีครอบครัวไหม ตัวเองมีพ่อมีแม่ไหม มีลูกไหม แต่ทางเนี้ยเขามีลูก2 คนนะคะ คำพูดอะเขายังไม่ได้บอกลาลูกเขาสักคำเลย
เงยหน้าค่ะ ขอให้เงยหน้า
แม้กระทั่งญาติพี่น้องเขายังไม่ได้พูดอะไรกับญาติพี่น้องสักคำเลย
หนูแค่อยากรู้ว่า ถ้าพี่ฆ่าเขาไปแล้วเนี่ย
พี่ได้อะไร
ไม่คือ โอเคมันได้ความสะใจก็จริงแต่ความสะใจนั้นถ้าเขานิ่งไปแล้วหรือเขาตายไปแล้ว เหตุผลที่พี่เอามีดไปผ่าท้องเขาต่อเนี่ย
ต้องการอะไร
พี่ทำไปทำไม
ครับสุดท้ายทางด้านนายปริญญาก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องชู้สาวมันคือเรื่องเขาเมาและเมื่อเขาเมาเสร็จไล่ให้กลับบ้านคนตายไม่กลับก็เลยเอาขวานฟันส่วนเรื่องขวานทองเขาไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นสั้นๆละกันนะครับผู้ชมครับวันนี้ตัวของนายปริญญาโดนควบคุมตัวไปแล้วส่วนทางด้านพ่อลูกแล้วก็คนงานโดนด้วยนะฮะเพราะร่วมอยู่ในวิธีการอำพรางศพปรากฏว่าวันนี้ตำรวจครับผู้ชมฮะพาทีมข่าวเราไปยังจุดที่เจอศพของคุณจิรเดชใช่ไหมตอนที่ลอยน้ำแล้วก็พาเราไปดูขนำจุดที่ใช้สังหารลองดูภาพสักนิดหนึ่ง10ตำรวจโทกิติพงศ์นะฮะผบ.หมู่สภ.บางแก้วพาผู้สื่อข่าวเราลงไปที่ขนำจุดที่มีการกินเหล้าแล้วนายปริญญาแอบเอาขวานฟันจากด้านหลังนะฮะแล้วก็ที่สำคัญใช้พ่อลูกแล้วก็แรงงานขนศพไปทิ้งโดยวันนี้10ตำรวจโทกิติพงศ์เองเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากการสอบถามเลยเนี่ยเห็นบอกนายปริญญามันจำวันไม่ได้ด้วยนะว่ามันฆ่าวันไหน
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวน่าจะเมาจริงๆครับคุณผู้ชมฮะแล้วเขายอมรับอย่างเดียวคือเขาใช้พวกแรงงานเอาศพไปโยนทิ้งน้ำกระแสน้ำเนี่ยมันก็เลยพัดไปติดอยู่ที่ตลิ่งจนกระทั่งญาติคนตายเนี่ยตอนแรกไม่รู้ด้วยนะว่าถูกฆาตกรรมไปแจ้งความตำรวจเอาไว้แล้วก็ไปเจอศพพอรู้ว่าศพถูกพันธนาการเนี่ยก็เลยทราบมาว่ามันต้องโดนฆ่าแน่ๆก็เลยไล่ย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้คนตายไปอยู่กับใครก็เลยรู้ว่ามากินเหล้ากับปริญญาก็เลยไปล็อกตัวและจับได้ยกแก๊ง
ใช่ ค่ะ
ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหามศพช่วยกันหามมา แล้วก็นำมาวางไว้ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นช่วงที่น้ำขึ้น หลังจากนั้นก็ได้ผลักศพเนี่ยลงไปในคลองเพื่อให้ศพลอยออกไปจากจุดนี้ครับ
อืมครับคือเขาทะเลาะกันที่ขนำตรงนู้น
ใช่ครับจากการสอบปากคำนะครับ
อา อาครับ
เขาบอกว่ามีการแบบทะเลาะกันนิดหน่อย
อืม
และด้วยความมึนเมาของผู้ก่อเหตุด้วย
ครับ
ทำให้เกิดอารมณ์ชั่ววูบคนที่ลงมือเลยครับ
อา
ก็บอกเขาสารภาพว่าเขาเป็นคนสั่งการทั้งหมดเอง
อืม
เอาศพออกก่อนแล้วก็เอาไม้มาทิ้งที่หลังครับ
อืม
ประมาณนี้